อย่างเหตุหม้อแปลงระเบิดเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะเกิดบ่อยๆแต่ถ้าเกิดมาทีเนี่ยก็เกิดความเสียหายเหมือนกันอย่างเหตุการณ์นี้เกิดที่ถนนบรรทัดทองกรุงเทพมหานครเลยค่ะ
ครับ โอ้
น่าตกอกตกใจนะคะ
เนาะ
ใครอยู่ในเหตุการณ์นี้ฉันว่าเป็นต้องวิ่งอะค่ะ
ใช่แล้วเขาหนีกันจริงๆนั่นน่ะ
ถูกต้อง
คือจะบอกว่าตรงบรรทัดทองมันคนเยอะมากแล้วไม่ใช่แค่ชาวไทยนะ
ใช่
ค่ะ
ต่างชาติ
นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเยอะมาก
อืม
ของกินอะไรมากมายอยู่แถวนั้น
อืม
ซึ่งคลิปที่เราเห็นเนี่ยเป็นคลิปสองมุมจากพลเมืองดีสองคนที่เขาถ่ายเหตุการณ์เอาไว้ได้จะเห็นว่าประชาชนนักท่องเที่ยวเนี่ยวิ่งหนีกระเจิดกระเจิงเลย
ค่ะ
โอ้
ต่างคนก็ต่างหนีเอาตัวรอดอะค่ะจริงๆแล้วนะคุณผู้ชมเขาบอกว่าจุดนี้ก็เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวชอบมาเดินช้อปปิ้งกันนะแต่พอเกิดเหตุหม้อแปลงไฟฟ้าระเบิดปุ๊บโอ้โหต่าง
โอ้โฮน่ากลัว
หนีดิ
คนต่างไปอะค่ะ
โอ้แล้วดูตอนมันระเบิดคุณชิสา
ระเบิดแรงมากนะ
ถูก
โอ้
นะคะชาวเน็ตตั้งข้อสังเกตนะคะว่าเอ๊ะเหตุที่มันเกิดอย่างนี้เป็นเพราะสายไฟที่มันพันกัน
อืม
รกรุงรังพันกันยุ่งเหยิงจนทำให้กระแสไฟลัดวงจรไหมนะคะ
อืม
ทีมข่าวก็สอบถามเรื่องนี้ไปยังสำนักงานเขตปทุมวันซึ่งเป็นท้องที่ที่เกิดเหตุหม้อแปลงระเบิดค่ะ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่แจ้งว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงประมาณ 4 ทุ่มคืนวันศุกร์ที่ 25 สิงหาคม
โอ้โฮ คนเยอะด้วยอะวันศุกร์อะ
โอ้วันศุกร์ใช่ไหม
ใช่
เออ
แล้วเจ้าหน้าที่ทางการไฟฟ้าเนี่ยพอรับแจ้งเหตุก็รีบไปแก้ไข
ครับ
ค่ะ
ใช้เวลาประมาณสักช่วง 5 ทุ่ม 10 นาทีก็แก้ไขเรียบร้อยระบบไฟฟ้าทั้งหมดกลับมาใช้งานได้ตามปกตินะคะแต่ว่าเรื่องของสาเหตุยังรอการตรวจสอบอยู่
ค่ะ อืม
นะคะ
ผมว่าเราได้เห็นภาพเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ก็บ่อยขึ้นเรื่อยๆนะ
อืม
ผมว่าบางทีหน่วยงานที่เขาเกี่ยวข้องต้องตระหนักถึงเรื่องนี้เรื่องของโครงการที่จะมีการนำสายไฟที่มันอยู่บนฟ้าเนี่ย
ใช่
ค่ะ
ลงใต้ดินสักที
ลงดิน
ค่ะน่าจะทยอย
นะคะ
เออ
ทำ
ฝากไว้นะคะ